นี่คือกล้องทรงกระจก AZDOME AR สิบสอง ทุกคน หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว เป็นทรงกระจกครอบแบบนี้เลยนะคะ มองแทนกระจกมองหลังได้ด้วยนะทุกคน แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมจุดเด่นของรุ่นนี้ คือกล้องรุ่นนี้ เลนเขาอยู่ฝั่งขวาทุกคนเวลาภาพออกมา มันจะได้ตรงกลางพอดี นี่คือภาพทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะทุกคนคะ เลนจะอยู่ฝั่งขวานั่นเอง กล้องหลังติดได้ทั้งบันทึกในห้องโดยสารและตรงป้ายทะเบียน และเวลาเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็รองรับเส้นกะระยะถอยหลังด้วย แต่ว่าต้องจำไฟถอยแบบนี้นะ โดยช่างมืออาชีพนะทุกคน เข้าเกียร์ถอยดูนะคะ
โอเค
อ่าลูกค้าเห็นไหมว่าเส้นมันต่ำไปลูกค้าตัดได้ปรับได้ เนี่ยปรับได้
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้ามีสองจอเลย เอ๊ะทำไมมันมัวมาก คะเวลาลูกค้าจะดูผ่านแอปอะลูกค้ามากดเปิด Wi-Fi ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้รูป Wi-Fi กดหนึ่งครั้ง
อ๋อกดกด Wi-Fi
อ่า แล้วเอามือถือไปหาชื่อ Wi-Fi
โอเคครับ
กดเชื่อมต่อค่ะ
กดเชื่อม
ใช่จ้ะอันนี้มันพักหน้าจอมันก็จะเป็นกระจกนะคะคุณพี่
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิวันที่เวลาตรงไหม สี่โมงครึ่ง
อ๋อโอเคครับตรงแล้วซิงกัน
โอเค มันจะ sync เวลากับมือถือลูกค้านะคะ เราไปที่อัลบั้ม Dash Cam ค่ะ วิดีโอ มาแล้ว ลูกค้าจะเอาไหนก็ดูวันที่เวลาได้เลย
อ๋อ ก็คือกล้องหน้าอันหนึ่งกล้องหลังอันหนึ่งกล้องหน้าอันหนึ่งอ๋อโอเคครับ
ถูกต้องมาเป็นคู่กันนะคะ อยากจะเอาคลิปไหนก็กดดาวน์โหลดได้เลย ง่ายไหมคะลูกค้า
ง่ายครับพี่
ง่ายมาก